ก็สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ก็วันนี้จะมาทำไอตัวชาร์จนะครับชาร์จชาร์จถ่านนะครับ ตัวจรที่จะได้รู้ครับว่า ว่าไฟพอที่ชาร์จถ่านได้ได้หรือไม่นะครับ ก็เลยจัดวงจรออกมาให้เป็นตัว ตรวจสอบได้ด้วยครับ เพราะว่าถ่าน ถ่านชาร์จ สามจุดเจ็ด นะครับถ่าน สามจุดเจ็ด ถ่านลิเธียมไอออนแบบนี้ครับคือต้องใช้ ใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงนะครับถึงจะชาร์จเข้า ก็นี่ลองต่อ ถ้าติดอย่างนี้ก็คือวงวงจรผมจะจะแรงนะครับคือถ้าไฟติดนี่แสดงว่าไฟแรงพอครับ ไฟแรงพอที่จะชาร์จถ่านตัวนี้ได้ ตัวนี้คือ เป็นตัว ตัวบอกครับถ้าไฟอ่อนกว่านี้ไฟจะไม่ติดนะครับก็จะดับแบบนี้ ก็จะได้รู้ครับว่าไฟดีหรือเปล่าที่จะชาร์จแบตของเรานะครับ ตอนนี้ก็ใช้ที่ชาร์จ ห้าโวลต์ ของโทรศัพท์นะครับมาลองต่อดูก็โอเคครับเขา มันเข้าแรงพอที่ชาร์จได้ครับ ก็ขึ้นอยู่กับแบตนะครับแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันต้องใช้ไฟไม่เท่ากันอีกอะ อันนี้ก็เป็นวิธีตรวจแบบ ง่ายๆครับว่า พอจะชาร์จได้หรือเปล่า ก็จะใช้ วิธีทำนะครับก็ใช้ไฟห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ต่อสายขั้วบวกเข้าไป รอไว้ก่อนนะครับ แล้วใช้ อาร์ หนึ่ง โอห์มนะครับ อาร์ หนึ่ง โอห์มต่อที่ขั้วลบ แล้วใช้สายไฟขั้วลบนะครับต่อเข้าที่ R ตัวเมื่อกี้ครับ ใช้ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับต่อเข้าตรงจุดนี้ครับ เราใช้ อาร์ หนึ่ง เค ครับ ต่อ อีกฝั่งหนึ่งครับ ตามภาพเลยนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งห้าครับทรานซิสเตอร์ คว่ำตัวหนังสือลงครับแล้วก็ต่อแบบนี้ครับก็จะพอดีเลย แล้วก็ใช้หลอด แอล อี ดี นะครับ เข้าขั้วบวกเข้าที่ด้านบวกครับ อีกด้านก็เป็นขั้วลบก็มาต่อเข้าที่ขากลาง พอดีนะครับ ก็ทดลอง เสียบไฟนะครับ ก็จะ ติดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ คือต่อถ่านแล้วนะครับถ้าไม่ต่อถ่านมันจะไม่ติด ต้องต่อถ่านแบบนี้ไฟก็ติด อันนี้เป็นวงจรชาร์จไม้ตียุงนะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จได้เหมือนกันครับแต่ว่า อันตรายครับต้องมีอุปกรณ์ครอบแบบมิดชิดเลยนะครับ ก็ไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ เขาก็จัดวงจรมาแรงเหมือนกันนะครับ ถ้าหากจะชาร์จสองก้อนนะครับ สองก้อนพร้อมกัน ตัวนี้ผมจะปรับมิเตอร์ไปที่ สองจุดห้า ครับเพื่อเพื่อวัดแรงดัน ตรงนี้จะเป็นครึ่งโวลต์นะครับห้าสิบ ถ้าเข็มชี้ตรงนี้ก็หนึ่งร้อยก็คือหนึ่งโวลต์นะครับ ตัวนี้ขึ้นไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงห้าสิบเลยนะครับ ก็พอชาร์จได้ครับก็จะเข้าช้าหน่อย ก็ต้องชาร์จทั้งคืนนะครับ ตัวนี้คือใช้ชาร์จทีเดียวสองก้อน ต้องใช้ไฟแรง ตัวนี้ก็เป็น แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะจัดวงจรใหม่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้ครับปรับไฟชาร์จ ก็ชาร์จเข้าครับแต่ว่าช้าหน่อยเพราะว่า ไม่แรงพอครับ